สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็มาถึงคิวของเด่นบนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะแผนเดิมของเราก็คือจับเด่นนะบนเฉพาะ สิบ หน่วยบนเท่านั้นนะครับแล้วก็มาจับในส่วนของแต้มนะซึ่งจะเป็นแต้มตัดคู่คี่นะก็จะได้นะตัวเลขของ สอง ตัวบนนะเพียงไม่กี่ชุดเท่านั้นแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นงวดที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานในงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับไปรับชมครับทีนี้เราก็กลับมาดูผลงานในงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเด่นบน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะตัวเลขของเราก็คือเด่นนะเฉพาะ สิบ หน่วยบนเท่านั้นเด่นอยู่ที่เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า ส่วนแต้มของเราก็คือได้เป็นแต้มคู่ก็คือ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขจากเด่น สิบ หน่วยบนจับด้วยแต้มก็ตามภาพนะแล้วก็ผลของกองสลากประกาศคือ สี่ ห้า สาม เพราะฉะนั้นตัวเลข สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย ถือได้ว่าเป็นเลขที่ครบนะหนึ่งร้อยสิบ หน่วยเลยนะครับก็ยินดีกับสมาชิกที่จับตัวเลขนี้ไปใช้นะครับแล้วก็แต้มของเรา ก็ได้แต้มแปดตรงนี้นะก็คือแต้มสองตัวบน ก็คือห้าบวกสามเท่ากับแต้มแปดนะแอดมินก็ใส่ตรงนี้ไว้เพื่อให้ท่านสมาชิกได้พิจารณานะ ก็ตรงนี้ถือว่าถูกต้องและตรงนี้เลยนะ ใจความสำคัญอยู่ตรงนี้ก็คือ ห้า สาม ตรงๆไม่ต้องกลับก็ถือว่าถูกต้องนะ ยินดีกับสมาชิกทุกๆท่านนะครับทีนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะใช้แผนนี้นะเป็นแผนเดิมของเรานะครับเมื่อพร้อมแล้วนะเราก็ไปดูแล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของเลขเด่นนะแล้วก็ชอบมาเฉพาะ สิบ หน่วยบนเท่านั้นซึ่งในงวดก่อนเราคำนวณได้ สาม สี่ ห้า นะออกที่ สี่ ห้า สาม ก็มาครบ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยเลยก็ถือว่าถูกต้องนะครับและนี่ก็เป็นงวดใหม่นะก็ได้ตัวเลขดังต่อไปนี้ หก เจ็ด และก็แปดนะครับทีนี้เรามาดูสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ในงวดปัจจุบันก็คือเลขสามตรงนี้ บวกสามคงที่สูตรนี้ง่ายนะครับสามบวกสามเท่ากับเลขหกเดินหน้าหนึ่งจังหวะเป็นเจ็ดเดินหน้าหนึ่งจังหวะก็เป็นเลขแปดเพราะนั้นเด่นนะ สิบหน่วยบนงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาหกหกที่จะถึงก็คือ เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะและนี่ก็เป็นสถิติของเขานะตามนี้นะครับ ชอบมาเฉพาะสิบหน่วยนะก็แอดมินจะแยกปากกาไว้เพื่อ ให้เราเห็นนะจะมีสองงวดเนี้ยสี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งเจ็ด ก็ไปหลักร้อยแต่ว่าเป็นอดีตเราก็ไม่ต้องสนใจแต่ส่วนใหญ่จะมาที่สิบหน่วยบนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็เดินดีทีเดียวและยังไม่ผิดเลยนะทีนี้ มันได้อยู่ที่หก เจ็ด แปดนะครับ ละไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวเราก็ไปหาในส่วนของแต้มซึ่งเป็นแต้มตัดคู่คี่สำหรับสิบหน่วยบนก่อนนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแต้มสองตัวบนนะครับ ในงวดก่อนเราคำนวณได้เลขหกซึ่งเลขหกนั้นเป็นเลขคู่ผลของกองสลากก็ประกาศก็คือ ห้า สามนะสี่ ห้า สามเพราะนั้นดูเฉพาะสิบหน่วยบนนะห้าบวกสามเป็นแต้มแปดเลขแปดก็เป็นเลขคู่เพราะนั้นเลขหกก็เป็นเลขคู่ก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกนะแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ นะ ก็สรุปได้เป็นเลขคี่ก็คือเลขห้านั่นเองนะทีนี้เรามาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักพัน นะหลักพันก็คือเลขศูนย์ตรงนี้นะครับนำเลขศูนย์มาใส่ ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสี่นำเลขสี่มาใส่นะตำแหน่งต่อไปคือสิบล่างก็คือเลขหนึ่งคูณสองคงที่หนึ่งคูณสองก็ได้เลขสองตรงนี้นะครับตำแหน่งต่อไปคือหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนะนำเลขหนึ่งมาใส่นะครับสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนำเลขหกมาใส่ หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปดนะนำเลขแปดมาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม หน่วยครั้งที่สามคือเลขเจ็ดนำเลขเจ็ดมาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งสี่คือเลขหกก็นำเลขหกมาใส่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารวมกันนะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสามและนำเลขสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยเลขสี่และนำเลขสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าเพราะฉะนั้น เลขห้าเป็น คู่หรือคี่ครับเป็นคี่นะเพราะนั้นตรงนี้ เด่นด้วยแต้มนะงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาหกหกที่จะถึง ควรจะเป็นแต้มคี่นะสองตัวบวกกันแล้ว ก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดหรือจะเป็นเลขเก้านะอันนี้ก็เป็นสถิติของเขานะครับมีผิดหนึ่งครั้งตามนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะตามนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เดินต่อนะเราก็มีโอกาสที่จะถูกสองตัวบนโดยใช้แผนเดิมนะสรุปก็คือสองตัวบนนะแต้มเด่นที่แต้มคี่นะครับแต้มคี่ก็ประกอบไปด้วยเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับ ทีนี้เราได้แต้มแล้วนะครับเราจะนำแต้มนี้ ไปประกบกับเลขเด่นบนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะเด่นบนและก็ชอบมาเฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับเมื่อประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกหก เด่นสิบหน่วยบนของเราได้หก เจ็ด แปดนะแล้วก็แต้มของเราได้แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้าแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มเก้าเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะจับในส่วนของเลขเด่นนี้ประกบกับแต้มดังต่อไปนี้นะครับ อ่ะทีนี้แอดมินก็จะอธิบายก่อนนะและก็คลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวแอดมินจะคัดตัวเลขให้เลยนะท้ายคลิปนะครับทีนี้ เราเด่นเลขหก แต้มหนึ่งก็คือหกห้า แต้มสามคือหกเจ็ด แต้มห้าคือหกเก้า แต้มเจ็ดคือหกหนึ่งแล้วก็แต้มเก้าก็คือหกสาม ถ้าสมมุติว่าเจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ดสี่แต้มหนึ่ง เจ็ดหกแต้มสาม เจ็ดแปดแต้มห้า เจ็ดศูนย์แต้มเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองคือแต้มเก้า สมมุติว่าแปดมาก็คือแปดสามแต้มหนึ่ง แปดห้าแต้มสาม แปดเจ็ดแต้มห้า แปดเก้าแต้มเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งคือแต้มเก้าทั้งหมดก็สิบห้าชุดถือว่าเยอะไหม จากหนึ่งร้อยชุดนะแต่ก็มีสมาชิกหลายๆท่านก็บอกว่ายังเยอะอยู่นะตั้งสิบห้าชุดงบประมาณไม่ไหวเพราะนั้นแอดมินก็จะตัดเลขเป็นบางตัวออกแต่ตัดในที่นี้แอดมินจะหาสูตรนะเด่นสิบหน่วยบนอีกหนึ่งสูตรมาคัดแยกในส่วนของตัวเลขนี้ออกเราก็จะเหลือตัวเลขที่คิดว่าน่าจะใช่ในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกซึ่งจะเป็นสูตรอะไรนั้นไปรับชมครับก็คือสูตรนี้นะครับในงวดก่อนนะดูก่อนตัวเลขอาจจะเยอะในสูตรนี้แต่มีประโยชน์อย่างไรนะสูตรนี้คำนวณได้ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ออกที่สี่ ห้า สามเพราะเลขสามตกที่หลักหน่วยสูตรนี้มีทั้งหมดห้าตัวก็จริงแต่เราจะนำห้าตัวนี้ไปชนกับเลขเด่นสิบหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับทีนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกตามนี้นะ อ่ะมาดูประโยชน์ของกลุ่มของตัวเลขนี้ก่อนนะ ทีนี้เรามาดูสูตรนะเราใช้ในส่วนของหน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามคือเลขเจ็ดตรงนี้ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งที่สี่คือเลขหกนะครับก็ตัวนี้นะเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม เอาตัวหน่วยคือเลขสาม แล้วก็ตำแหน่งนี้บวกสามคงที่ไล่มาห้าจังหวะก็จะได้สาม หก เก้า สอง ห้า ตรงนี้ไม่งงนะถ้าเป็นนักคิดนักคำนวณก็จะคำนวณตามนี้เลยนะแล้วก็สถิติของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะตามนี้นะ ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะบางที พูดนานๆจะมีเสมหะ ติดลำคอนะต้องขออภัยถ้าสมมุติว่าแอดมินออกเสียงไม่ชัดนะครับอันนี้คือเด่นบน เด่นเฉพาะสิบหน่วยบนนะชอบมาสิบหน่วยบนอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปไปนะ ก็แอดมินตัดมาที่หนึ่งเก้าหกนะมันเข้าที่เก้าหกแล้วก็มาหลุดงวดนี้ แล้วมางวดนี้ก็มาที่หลักร้อยแล้วก็เริ่มเดินจริงๆเนี่ย มันมาตั้งแต่งวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะตามนี้ ลองไล่ดู มันมีเปอร์เซ็นต์ของการที่จะถูกมากกว่าผิดเพราะเขามีถึงห้าตัวเลขแต่มันเป็นสับหว่างนะ เดี๋ยวเราจะนำสูตรนี้ไปเทียบกับสูตรที่หนึ่ง นะครับครับทีนี้เราก็มารวมนะจับตัวชนอันนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งเราได้หก เจ็ด แปด สูตรที่สองเราได้สาม หก เก้า สอง ห้าท่านสมาชิกเห็นตัวเลขที่มันชนกันก็คือเลขอะไรครับ เลขหกนะ เลขหกนะครับ อันนี้สาม สี่ ห้าชนที่เลขสาม อันนี้แปด เก้า ศูนย์อันนี้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามอันนี้ชนเลขศูนย์อยู่มาที่ศูนย์และแอดมินจะแถมให้อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ เอาตรงนี้เลยแถมให้กันสุดๆนะครับ สูตรนี้ก็งวดก่อนคำนวณเลขสาม แปด เก้าออกสี่ ห้า สาม จริงๆแล้วสูตรนี้ก็เริ่มเดินชอบมาสิบหน่วยอีกนะแล้วก็อันนี้จะเป็นงวดใหม่ได้หก หนึ่ง สอง ท่านสมาชิกจะเห็นว่าชนที่เลขหกอีกนะ ทีนี้เรื่องสูตรนะบอกไปเลยนะครับใช้หลักหมื่น ก็คือเลขหกนะนำเลขหกมาใส่หลักพัน ก็คือเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ สิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้า ตรงนี้ นะสิบล่างคูณสอง สิบล่างคือเลขหนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองก็ได้เลขสองแล้วบวกสามคงที่หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเอาดูเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งบวกสองก็เป็นสาม สามบวกสามก็เป็นหกตอนนี้บวกห้านะครับเป็นสิบเอ็ดเอาดูเลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสองนะก็ได้หก หนึ่ง สองนะส่วนใหญ่เขาจะมาตัวแรกกับตัวที่สามนะสังเกตดูดี นะตรงนี้นะ แถวกลางจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่แล้วก็หลังๆชอบมาสิบหน่วย บนนะครับตามนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะตามนี้นะครับ เดินดีนะอันนี้ก็จะเป็นเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เริ่มจะมา สิบหน่วยบนอีก ชี้ชัดได้ว่าเลขหกจะเด่นกว่าเลขอื่นนะแล้วก็ตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองไปนะตามนี้นะครับ ก็สามสูตรเลยนะชนกันที่เลขหกนะ ตามนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็กลับไปที่แผงนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงอีกครั้งหนึ่งซึ่งเด่นของเราหก เจ็ด แปดตัวเด่นสุดก็คือเลขหกตัวนี้ นะเด่นที่สุดเพราะนั้นเราก็มาดูว่าตัวไหนที่ติดเลขหกบ้างนะ ก็จะมีในส่วนของหกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่งแล้วก็หกสาม รวมไปถึงเจ็ดหกตามนี้นะครับ เลขพี่น้องก็นะเป็นส่วนที่พิจารณาน้อยกว่าเลขอื่นนะเลขกลับหัวกลับหางนะหกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดหก เลขพี่น้องเพราะนั้นตัวที่เด่น น่าจะเป็นไปได้ไหม ไม่ทราบเหมือนกัน นะสองตัวเลขก็คือหกหนึ่งกับหกสามนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะก็เป็นข้อมูลสำหรับนะเด่นบนในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกนะครับแล้วก็หวังนะข้อมูลจะเดินต่อใช้แผนเดิมนะและ ภาวนานะครับให้ตัวเลขดังกล่าวเข้าเป้านะเราจะได้มีโอกาสถูกในส่วนของสองตัวบนกันอีกนะก็จะได้เฮกันอีกนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็ในคลิปหน้านะครับ ก็จะพบกันในส่วนของเด่น สิบล่างนะเราจะมาคัดกันนะครับว่าสิบล่างนั้นแท้จริงคือเลขอะไรนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ